ยังอยู่กับหน้างานเละๆครับ <laughs> โอ้คนขับนี่เมาหรือเปล่าไม่รู้นะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง รถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม โอ้ดีดครับคนขับดีด เสียเจมส์หกล้อไม่ขับขับรถไถเสย อ้าว อยู่ครับ เดก้าอยู่แล้ว ไอ้นี่ก็ทำทางอะไรก็ไม่รู้ครับ <laughs> โอ้ เอาขึ้นแล้วครับ MU49 ครับ เอ๊ะปกติมันไม่แรงขนาดนี้นะคนขับแรงหรือเปล่า เนี่ยดูปกติหมดแล้วเนี่ย ให้เดก้าเข้านี่เลย หน้างานที่ ตำบลท่าสว่างครับผม เละเลยครับ งานหน้าฝน นั่นแหละ เข้าไหนกันนั้นน่ะ เข้านู่นบ่ รถระวังนะ ผมชอบแต่ยันมาแหละเสียงโหดจริงๆเลย เจมโบกให้ตรงนี้แหละ ใช้ภาษามือแล้วครับ เดี๋ยวถ้าติดเดี๋ยวเลี้ยงเบียร์กระป๋องหนึ่ง <laughs> โอ้ ต้องเอารถเสียตินมาแข่งแล้ว แต่น่าจะโหดกว่ารถเสียตินครับคันนี้ มาตาเอาเยอะไหมตา
คือก็ให้มันเต็มตรงนี้ตรงนี้
โอ้เอาเยอะอยู่
ได้ประมาณสัก
เที่ยวละ
อันนี้เพิ่งได้ 33รถแค่นั้นเอง
200 กว่าบาท โอ้เพิ่งได้33อู้อู้ โอ้ยท่อเขาเอาไว้เลย อู้ รถเสียบบ๊อบครับ ยาวเลยยาวเลย ยาวเลยยาว เดี๋ยวติดสายไฟยาวเลย ตาบอกพอผมบอก
เลยเลย
จะได้ช็อตเด็ดหน่อย โอ้วนสุดลำเลยครับคันนี้ สวัสดีครับ ลั่นๆหน่อยลั่นๆหน่อย โอ้ เดี๋ยววางไม่ได้ด้วยติดสายไฟครับ รอบนี้เทไม่หมดครับ จ่ายครึ่งหนึ่ง หมดคำซีว่าววะ โอ้ ไอ้ฝนก็จะมาแล้วนี่ครับดู ไอ้คนอยากทำงานก็อยากทำ ไอ้ฝนอยากตกก็อยากตก เหงื่อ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  โอ้จัดว่าแรงครับโอ้แรงกว่า MU 49อีก อันนี้39หรือเปล่าเนี่ยตัวนี้39อ้าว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  ฮะ สุดหล่อครับ เมกา โอ้เอฟเฟกต์แล้วนี่ โอ้สีเอฟเฟกต์ครับ โอ้หลานกำนันสุด เข้าไหนดีลูกเพ่ เข้าตรงนู้นติดสายไฟเด้อ พี่เข้าฝั่งนู้น เข้านี้ติดสายไฟ เข้าทางโน้นเข้าทางนี้ติดสายไฟ โอ้เจ้าบาขาวตามเขามาติดๆครับ แสดงว่าวิ่งไม่ไกลเท่าไหร่ครับ โอ้ โอ้แผนกทำทางหรือเปล่าเนี่ย ระวังระวัง ดันแข่งกันหน่อยสิ เอาไม่รอแล้วครับคันนี้ โอ้ได้เวลาถอนแล้วเว้ย เทข้างหน้าเลยครับ เข้าลึกไม่ได้หรอกเพราะว่ามันจะติดสายไฟ อย่าเยอะ อย่าเยอะนะจ๊ะ มาหน้าก่อนมาหน้าก่อน งานนี้ควบคุมโดยเสียเจมครับ บัตตัดหน่อยบัตตัดหน่อย <laughs> ตัดไหม ไม่ตัดเหรอ ระวังรถเด้อ ขุดตรงไหนเจม บอก ใกล้ๆนะ อ๋อตาบอกดินยังไม่หมด เออ ตาบอกต้อง เอาให้คุ้มครับ แต่มาแถมโอ้ยเอ๊ะตา เดี๋ยวแถมให้ตา เอาตาเจ้าม้าขาวแล้วครับ รถไถโบกแล้วครับตอนนี้ จะตรากาจะเลย แต่อันดันเอง นี่พูดเขมรฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย จะเทตรงไหนก็เทโลดเดี๋ยวผมดันเอง ประมาณนี้ครับ APD โอ้สติกเกอร์นี่ อยู่ยงคงกระพันเหลือเกิน APD เสียพีท อู้ อู้ นี่แหละม้าขาวมันต้องแบบนี้ สายไฟสายไฟมาหน้าหน่อย มาหน้านิดนึง ตาบอกว่าพวกนี้มันขับรถมันจริงๆเลย แบบนี้ต้องเบียร์สักลังหนึ่งครับ อู้ อู้ แรงของแท้ครับ สุดยอด เจ้าม้าขาว เอา ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ครับ เจ้าม้าขาวแสดงให้ดูเลยครับ โอ้ บอดี้การ์ดเพียบเลยครับนี่ โอ้โห รถเยอะจริงๆ ไป เทไม่หมดครับมาเทตรงนี้ได้ อ๋อ โอ้ อย่าบอกว่าจะส่งไปให้ถึง โอ้โห โอ้ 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 รถไถบอกติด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 แต่ลูกพี่ยังไปได้ครับ <laughs> เสียเจบอกพอพอพอ คนขับไม่ได้ยินครับผม เอาให้ถึงครับ เดี๋ยวเสียชื่อม้าขาว นั่นไง เสียเจมส์ชอบใจครับ <laughs> เจมส์ต้องลากแล้วแหละ เฮ้ย
เร็ว
เบียร์3 ขวดมันต้องเอาให้คุ้มเจมส์
โอ้โหแม่งเลยเพื่อน ผ่านเลยโอ้ครับมันผ่านไม่ผ่าน
ขับรถไฟฟ้าเลย
แล้วเนี่ย
อะไรครับเนี่ย จอกแต่
บอกเลยเอาละโอ้
<laughs>
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ผ่านเสียเจมบอกไม่ผ่าน รถแรงมันต้อง
ฝีมืออ่ะฝีมือหน่อยดิ ไอ้คนชั่ว
ฝีมือหน่อย พอ ยกเลย กว่าจะเทได้ก็หมดน้ำมันไป 2-3 ลิตร อุ้ยสาว อุ้ย อู้สาวสกูลละเจม เมียเองดูคลิปอยู่ด้วย <laughs> ตายแน่มึง เอาละครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ครับผม ขออภัยในความไม่สะดวกครับพี่น้องสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม